ครับดูหมายนี้กันครับ วันนี้เรามา หมายที่ส่งน้ำเข้านานะ เดี๋ยวลองดูกันครับว่ายังพอมีตัวหรือเปล่าเพราะว่าดูแล้ว น้ำค่อนข้างน้อยเลยครับ เมื่อกี้เข้ามาตั้งแต่ปากทางนี้ก็น้ำหมดเลยครับน้ำแห้งเกลี้ยงเลย ก็เหลืออยู่ด้านในนิดหน่อย อาจจะต้องได้ไปต่อหมายอื่นนะผมดูแล้ว เดี๋ยวลองตีดูก่อนครับน่าจะ น้ำน่าจะน้อย ข้างในนู่นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่มีน้ำอีกประมาณล็อกสองล็อกนะครับ มีปลาขยับนะ เดี๋ยวผมขอดูกล้องครับ โอเคครับมีปลาขยับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไร ปลานิลหรือตะเพียนหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเป็นตะเพียนนะครับ ผมเห็นมีปลาตะเพียนอยู่สัก 2-3 ตัวที่ว่ายอยู่ ดีเราอาจจะลากเหยื่อผ่านมันพอดีนะเมื่อกี้มันเลยตกใจ โอ้ปลาช่อนขึ้นจิบด้วยนะครับ เป็นช่อนป๊อกนะ ขึ้นจิบอยู่ครับ เดี๋ยวเราเหยียบข้างหน้าอีกหน่อย น่าจะยังพอมีตัวหลงเหลืออยู่นะ ถ้าเกิดผมเห็นมีปลาช่อนขึ้นจิบอย่างนี้ น่าจะตัวหลงเหลืออยู่ ก็เดี๋ยวลองตีดูแล้วกันครับว่ามันจะกัดเหยื่อแล้วหรือเปล่า ดูจากหมายแล้วน่าจะระแวงน่าดูเหมือนกัน เพราะว่าน่าจะแบบชาวบ้านลงหากินกันนะ เพราะน้ำยังไม่ทันหายขุ่นเลย ลองดูครับ ลองตีมันผ่านดู ตัวไม่ใหญ่นะครับ พอช่วงบ่ายนี้ ฝนเริ่มทำท่าแล้วครับ วันนี้ผมออกมาสายด้วยนะวันนี้ ธรรมดาผมจะออกช่วงบ่ายโมงวันนี้ผมออกมาบ่ายโมงครึ่งแล้ว พอดีติดงาน ที่บ้านนะครับก็เลยออกมาช้าหน่อย อีกไม้ครับขออีกไม้หนึ่ง ถ้าไม่มีตัวก็ย้ายครับ ตัวมีนะครับแต่ว่า น่าจะ เขี้ยวครับผม น่าจะระแวงเบ็ดโอ้ อ๋อกัดคนละที่ครับโทษที กัดอยู่ริมตลิ่งครับผมนึกว่าผมพอดีผมไม่ได้หันมองเหยื่อนะพอได้ยินเสียงกัดเอ๊ะทำไมผมไม่มีวงน้ำ โอเคครับลองย้ายหมายครับ ลองไปดูอีกล็อกครับน่าจะ ยังพอมีน้ำอยู่ผมว่านะ หมายข้างหน้านี้ ก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับ มีติดร่องอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราเดินไปดูร่องลึกนี่กว่านี้หน่อย หมายนี้นี่ตอนที่ผมเข้ามาแรกๆเลยครับโอ้โหคอกเกือบทุกล็อกเลยนะครับมันมี ปลาคอกนะครับ พอปีหลังๆมาหายหมดเลยครับ เดี๋ยวดูร่องนี้ครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เหลือน้ำไม่เยอะนะครับ 3-4 ไม้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วนะครับเพราะน้ำน้อยๆอย่างนี้ ถ้ามีปลานี่ขึ้นกัดแล้วนะครับ ไม่ต้องตื้อกันเยอะครับ โอเคครับลองเปลี่ยนมุมใหม่ ด้านนี้เงียบครับ เปลี่ยนดูอีกมุมหนึ่ง เป็นมุมด้านนี้บ้างครับ ยิงยาวแล้วครับ เดี๋ยวนะผมหามุมที่ เดินเหยื่อง่ายๆนิดนึง เดินเหยื่อง่ายนะครับแต่ไม่น่าจะถ่ายเห็นนะ ต้นไม้ข้างทางค่อนข้างจะบังนะครับบังมุมกล้อง ฝั่งเดิมครับน่าจะดีที่สุดละ เงียบครับ น่าจะไม่มีตัว เดี๋ยวดูข้างหน้าฮะอีกล็อกนึงครับ ปลาโซนนี้นี่ค่อนข้างที่จะระแวงเหยื่อนะ ผมมาตีครั้งหลังๆนี่ กัดเหยื่อน้อยมาก ลองตีมุมนี้ครับน้ำเริ่มน้อยแล้ว ดูจากร่องรอยแล้ว เหมือนมีการหว่านแหเหมือนกันนะแถวนี้นะ มีนะดูจาก ข้างๆมีรอยเท้านะครับน่าจะ โดนหว่านแหไปแล้วผมว่านะ ข้างหน้านี้ก็มีมุมน้ำอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ก็ดูสภาพแล้วน้ำโล่งๆนี้ก็น่าจะโดนเหมือนกัน เดี๋ยวลองตีดูครับเผื่อมีปลา ตัดสินไม่ได้ครับนอกจากเหยื่อจะร่วงลงน้ำครับ มีไม่มีเดี๋ยวรู้กันครับ ลองเดินเหยื่อดูก่อน เพราะมีลูกปลาเล็กนะครับค่อนข้างจะเยอะผมว่าปลาใหญ่อย่างปลาช่อนหรือปลาล่า เหยื่อเนี่ยก็น่าจะยังอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองตีดูก่อน โอ้โห ฟู่แล้วครับคราวนี้ ตีไปโดนยอดกฐินนะครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้โหแม่นจริงๆ แม่นยอดไม้นะครับ ตีไปถึงก็โดนเลย โอเคครับเอาใหม่ เคลียร์สายแป๊บ แล้วเหยื่อยัง โอ้โหเนี่ยโดนอีกแล้ว เฉียดอยู่เรื่อยครับ แต่รอบนี้ไม่หนักนะ โอ้แต่ฝนนะครับดูท่าทางน่าจะหนักนะวันนี้ น่าจะหนักนะครับฝน ดำพืดมาเลยครับ เดี๋ยวลองตีหมายข้างหน้านะอีกสักกี่ไม้ครับแล้วก็ถอยกันนะ มาดูจาก แถวนี้แล้วน่าจะ มีการ ลงหว่านแหหรือดักตาข่ายกันเรียบร้อย น้ำไม่เยอะนะครับมีลูกปลาเล็กๆที่รอด โอ้โหหลุดครับ กัดนะครับแต่หลุด ไซส์ก็ไม่ถึงกับใหญ่นะครับ ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณสัก2 ขีดนะเมื่อกี้ ดูว่าวัดไม่โดน วัดโดนแล้วคายหลุด กัดกลางน้ำเลยนะครับ เอาใหม่ น่าจะกัดโดนใบหลิวพอดีนะเมื่อกี้ ผมส่งแป๊บเดียวผมก็วัดเลย พอดูจากตัวเหยื่อแล้วกาดยังไม่ทันเปิดนะ ก็ เบ็ดยังอยู่ใต้กาดอยู่เลย กัดอีกแล้วครับดูฮะ วัดไม่โดนอีกแล้ว กัดแล้วก็ชากเลยนะครับ นี่ฮะพลาด2ครั้งแล้วโอ้โหกัดน่าจะเต็มตัวครับแล้วก็เหยื่อก็ล่นนะฮะ ขอลองอีกทีครับ พลาด2ครั้งติดเลยครับ น่าจะอยู่มากเลยนะน้ำโล่งๆเลย ครั้งที่2นี่คือกัดแล้วพาวิ่งเลยนะ อยู่แล้วครับ รอบนี้ไม่พลาดครับ โดนครับเต็มปากเต็มคำ กัดหลุดไป2ครั้งติดๆฮะ ครั้งนี้ไม่พลาดครับผม ครับเดี๋ยวเก็บปลากันครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผม ขอบคุณครับ ปลาครับ